สวัสดีค่ะ วันนี้ยูทูบเบอร์น้อยนะคะ จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
มีผักอะไรบ้างคะ หนูเก็บผักอะไรบ้างคะ
หนูเก็บผักมะเขือเทศ
ไปให้ยาย มะเขือเทศอะไรอีกคะ อันนี้ใช่ผักสลัดไหมคะเนี่ย ผักสลัดหรือผักกาดคะลูก
ผักกาด
ผักกาด หนูรู้จักผักกาดด้วยเหรอคะ อ๋อ ผักกาดสวยนะคะ อันนี้คือกินไปแล้วเป็นแบบบางส่วนนะคะ เนี่ย คือมันแก่แล้วกินไม่ทันนะคะ ก็
แต่มะเขือมันเหี่ยวแล้ว
ผักบุ้ง มะเขือมันเหี่ยวแล้ว นี่เราก็ต่อจากรถอีแตน คอกรถอีแตนของเรานะคะ นี่นะคะ เรามีสุนัขด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ ตายหรือยังคะนั่นนอนอยู่นั่นน่ะ
ยังไม่ตายมันนอนเฉยๆ
<laughs> มันนอนเฉยๆ นึกว่ามันตายแล้ว อ้าว สุนัขมาอีกแล้วหนึ่งตัว อุ้ยทำไมสุนัขเยอะจังเลยบ้า
นั่นไงอีกตัวนึงมีสามตัว
อ๋อมีสามตัวเหรอคะ บ้านหลังนี้สุนัขดุไหมคะ ดุมากไหมคะ
บาง รวยก็ดุอยู่อีกก็ ดุอยู่แต่ของไม่ดุ
โอ้กล้วยหอมไม่ดุ ดุสองตัวใช่ไหมคะ
ใช่
มารวยเคยกัดเด็กไหมคะ
กัดค่ะ
กัดใคร
กัด
กัดพี่อะไรนะ บ้านหลังนั้นใช่ไหม
ขึ้นแม็ก
พี่แซค
พี่แฮก
อืม ไปค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะพี่ปัวก็จะพามาเก็บผักนะคะ
ใส่ไปเฮ็ดหยัง
ผักชีลาวนะคะ ที่ปลูกอยู่สวนข้างบ้านนะคะ
ของเป็นเล็กน้อยของก็กินโลดซะ อันเด็ดเป็นผู้ใหญ่เลย บ่ได้
ไอ้เอามา
นี่ อ้าว เก้าเก้าก็เข้ามาแล้ว
เพิ่นบ่กินไข่เล็กน้อย กินบ่
มันจืด
เมื่อวานมันเหี่ยวแล้วเด้
มันเก้าเก้า
มันจืดไม่อร่อย แต่ว่ามันแสบหัวมันสุก
อันใด
ไป
แต่ก็จะ ไปกิน
เก็บเอาอันบ่มีดอก ไปใส่อ้อมเนื้อ
หมายถึงไม่
เก้าเก้าย้ำออกลูก
เนื้อ ว่าเด็กอยากกิน
ประโยชน์ต่อร่างกาย
โอ้โห เอาสิเรากำมือง่ายเนาะ นี่ดู
กินแล้วทำให้แข็งแรง เพราะว่าเดี๋ยวมันคือกินหลาย
โอ้ เห็นตาดากหมาตัวนี้
แข็งแรงเป็นหลังมอง แข็งแรงยายกินไข่
เก่าๆอย่าลอยกิน
อ๋อไม่รู้หรอกพักแล้วมึง
<laughs> เก่าเก่าคนเห็นหยังก็เฮ็ดนำเบิดซุอย่างเลยมัน
ฮะ
นะมีแนวออมบ่พ่อลุงมาเอาแนวไปออมเด้อ
โอ้ย ความนั่นล่ะ เอาอีนั่นบ่ไปเอาบุญทั้งหมู่ติ
ผู้ใด
หึอีไหน
น้องพ่อต้น
เนี่ยมันบ่ไปเอาบุญทั้งหมู่ติ
แม่บ่ให้ไป
เอาบุญพุ่นนะ
น้องค่ายติ
ท่าน
ผักซี่ โอ้ โอ้อีเก่าๆเขามากวนเลย อันนี้ผักนี่ไปกินกับลาบ กับตำบักหุ่ง
นี่สองมือก็แล้วตัวนี่
ฮะ มันแรงก็สิแล้วเบ้ย เขียนกรอกไปกว่าใบอันนั้น
บัวมือแรง เอื้อนยังจิปากเหตุงานพอดีแหละ
จ้า
ว่าก็ซื้อที่นี่
ผู้ลงทะเบียนอ่ะ อันนี้หมูพาน้ำมินมาเก็บผักนะคะ ที่สวนบ้านเรานะคะ มีผัก
คนคนถือเอง
มีผักอะไรบ้างคะ ถือนิ่งๆนะคะลูก อย่าทำให้มันสั่นนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะวินนะคะ ผักเขียวปี กินกับตำบักหุ่งก็ได้ กินกับลาบก็ได้ คือคือเขากำลังจะเป็นดอกเนาะ มีอะไรอีกคะ มีหอมใช่ไหมคะ ดูให้ท่านผู้ชมดูต้นหอม นะคะ ปลูกผักกินเอง ปลอดสารพิษปลอดภัยนะคะ ถ่ายหน้าพรีเซนเตอร์สวยๆหน่อยสิคะลูก
น้องคอดนะ
ค่อยๆ อ๋อ ตามมาเมืองบักซีดาพี่น้อง แล้วพี่ปวดจะพาเก็บฝรั่งนะคะ เห็นไหมคะ เห็นฝรั่งไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้ำมินจะเก็บนะคะ โอ้ยฝรั่งปลอดสารพิษ ห่อไว้นะคะ สวยไหมคะ
สวย
ฝรั่งพันนี้มันลูกไม่ใหญ่นะคะ มันก็ได้ลูกประมาณเท่านี้นะคะ วิธีเก็บนะคะ นี่ นี่นะคะ
สดๆจากต้นเลยค่ะ
ฝรั่ง ใช่ค่ะ สดๆจากต้นนะคะ ได้มาแล้วเราก็เอาไว้ไปล้างแล้วก็กินนะคะ แต่ว่านี่ฝรั่งคือไม่ได้ห่อเยอะมาก แล้วมันก็ มันก็เน่าเยอะมากนะคะ ถ้าไม่ได้ห่อ นี่เราเอามาห่อไว้ก็ได้ค่ะ ห่อไว้กินเราไม่เด็ดทิ้ง
นี่ลูกนี้ยังเล็กๆอยู่เลย
ใช่ค่ะ เราต้องหาถุงมาห่อนะคะ โอเค
ถ้าเรารวย เราจะซื้อเธอไม่อยู่กับเรา ไม่มีอะไรหรอกเงินเธอชอบไหมนะเมาอย่างเดียวเธอชอบไหมนะ จิมมี่